โอ้ยเซ็ง
เซ็งอะไร
ก็ปวดข้อดิ
ปรึกษาหมอสิครับ
โอ้โหต้องบำรุงข้อต่อเนอะ
ไม่เอาอะขม
ถ้าขมก็ขอบายนะครับ
ยากอะไรเขากินเล่นกันแล้ว jerhigh เฟล็กซี่ฟิกซ์ไง มีกลูโคซามีนและคอนดรอยตินช่วยบำรุงกระดูกอ่อนและข้อต่อให้ดีขึ้นภายใน2 สัปดาห์
จริงเหรอ
ลองหามาทานดูสิ jerhigh เฟล็กซี่ฟิกซ์
กลับมาพบกับรายการ Pet Lover by jerhigh กันต่อครับ กับการทำภารกิจต่อไปของสองแม่ลูกได้แก่มีมี่กับ 3,000 นามครับ
ถึงแล้วตลาดน้ำ3,000 งาม ตลาดน้ำ1,300 นาม ตลาดน้ำ <laughs> ตลาดน้ำน้ำ3,000เฮ้ยตลาดน้ำ3,000 นาม เฮ้ยถูกแล้วเห็นไหมมุกแปลกโอเคไม่เป็นไรตอนนี้นะคะเราถึงแล้วนะคะที่นี่นะคะ แล้วเราก็จะปฏิบัติภารกิจก็คือให้มิมี่ถ่ายรูปกับหลักกิโลอันใหญ่โตมโหฬารอันนี้นะคะพี่ขา รบกวนนิดนึงค่ะถ่ายให้หน่อยค่ะ <laughs> เป็นพี่นักท่องเที่ยวใจดีนะคะคุณผู้ชมตรงนี้นะคะตรงนี้นะคะ
You'll be there to dance with me. There'll be music everywhere, a little bit of wine and everyone you know.
เรียบร้อยแล้วคราวนี้นะคะไปดูกันข้างในตลาดน้ำ3,000 น้ำไม่เล่นมุกนั้นแล้วนะแปลก
We'll be having fun, I know. So please, please, please. There'll be music everywhere. Hang by the lights and sing some reggae songs.
ตลาด 3,000 นามชื่อดูแปลกนะครับ 3,000 นามเป็นชื่อของห้วยที่เป็นปลายน้ำก่อนลงทะเลครับ 3,000 ได้มาจากการไหลผ่านของน้ำที่ผ่านหมู่บ้าน 3,000 หมู่บ้านตั้งแต่จังหวัดสมุทรสงครามไหลเรื่อยลงมาจนถึงที่นี่แหละครับเพราะเหตุนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงทรงพระราชทานชื่อ 3,000 นามให้นั่นเองครับช่างเป็นความภาคภูมิใจจริงๆเลยนะครับคุณผู้ชม
It's always better.
เราเจอเพื่อนมิมี่อีกแล้วค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหมากันทั้งครอบครัวเลยนะคะ3ตัวนะคะเดี๋ยวขออนุญาตแวะไปทางนู้นนะคะพอดีตัวนี้อาจจะคุยด้วยเสียงดังไปนิดนึง
ได้ค่ะ
โอเคมาทางนี้นะคะจะนั่งด้วยเลยนะคะเป็นยังไงบ้างคะพาน้องหมามาเที่ยวอายุเท่าไหร่กันบ้างแล้วคะเด็ก
ชื่อกล้วยครับ3 ขวบแล้ว
ๆ3 ขวบแล้วนะคะแล้วตัว
ลูกชุบก็3 ขวบค่ะ
ค่ะแล้วตัวนี้
ขวบกว่าค่ะ
ตัวไหนเป็นหัวหน้าแก๊ง
ตัวนี้ค่ะลูกชุบ
ยังไงคะวีรกรรมเขาเป็นยังไงคะ
อย่างเงี้ยค่ะน้ำเห่าอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อ๋อวันนี้แสดงว่าถึงจะตัวเล็กแต่ก็เฝ้าบ้านได้ดีสิคะ
ใช่
It was 1989, my thoughts were short, my hair was long. Caught somewhere between a boy and man. She was 17 and she
มีมี่บอกว่ารายงานตัวทางโทรศัพท์ไม่เคยขาดส่วนโปสการ์ดส่งมารายงานใจ ตอนนี้นะคะเราปฏิบัติภารกิจมีมี่กับตลาดน้ำ3,000น้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะกำลังรอภารกิจต่อไปกันอยู่นะคะ โอ้โห มาแล้วมาแล้วตายยังก็รู้ ภารกิจต่อไปของมีมี่มอบ jerhigh ฮีโร่สี่ขา เอ๊ะ คุ้นๆนะคุณผู้ชม อ๋อนึกออกแล้ว เพราะว่าจิ๊บเคยมาหัวหินครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็มีฮีโร่แก๊งหนึ่งที่เขาน่ารักมากๆ นั่นก็คือเขาอยู่ที่กองกำกับการสุนัขตำรวจค่ะ ที่นี่แน่เลย ถ้างั้นเดี๋ยวเราตามไปเลยค่ะ คุณผู้ชมปะ และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หมวดสุนัขพระราชทานกองกำกับการถวายอารักขาแล้วค่ะ เพื่อที่จะมาปฏิบัติภารกิจกันนะคะ ให้สำเร็จรุ่ล่วงผู้กำกับคะวันนี้จะมาปฏิบัติภารกิจค่ะ มอบ jerhigh ให้กับฮีโร่สี่ขา
โอ้โหเยี่ยมเลยเป็นสิ่งที่เรากำลังต้องการอยู่พอดีเลย
จริงหรือเปล่าคะ
จริงครับจริง
โหดีเลยค่ะ แล้วเป็นยังไงบ้างคะ หลังจากเรามาเยี่ยมแล้วทีหนึ่งเป็นยังไงบ้างคะสำหรับที่นี่
ขณะนี้เรา ยังไม่ได้รับการคำสั่งบรรจุสุนัขใหม่เพิ่มขึ้นนะครับแต่ขณะเดียวกันที่อยู่
ค่ะ
สุขภาพส่วนรวมก็จะเห็นว่าดูเขาสมกับวัยของเขาแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรามีบางตัวที่เริ่มสู่วัยชรา
สมบูรณ์ดีค่ะ ค่ะ
นะครับเริ่มมีปัญหาของกระดูกสะโพกทั้งที่เราก็พยายามบำรุงอย่างเต็มที่แล้วนะครับก็ยังมีปัญหาอยู่2ตัว
ซึ่งวันนี้นะคะเราก็ดีใจมากๆที่ได้มาปฏิบัติภารกิจนะคะ มอบ jerhigh ให้กับฮีโร่สี่ขาทุกๆตัวในวันนี้นะคะ แล้วก็ทักทายพี่ๆด้านหลังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เที่ยวนี้พี่ๆบางคนก็เป็นจ่าไปแล้วเห็นไหมครับเมื่อก่อนยังเป็นสิบเอก
ค่ะ <laughs> ค่ะ ซึ่งการปฏิบัติภารกิจในวันนี้นะคะมีมี่เป็นตัวเอกค่ะ นะคะ ต้องให้เขาได้ทำภารกิจให้สำเร็จลุล่วงก็เช่นเดียวกันนะคะ กับสุนัขพระราชทาน
ครับ
เช่นเดียวกันนะคะ
เพราะอย่างผมเนี่ยถึงแม้จะเป็นผู้กำกับการที่ดูแลที่นี่อยู่แต่หน้าที่ในส่วนของการรับผิดชอบพูดถึงหมวดสุนัขพระราชทานก็ไม่เกินก็สี่ขาพวกนี้นะครับแม้ว่าพระองค์ท่านจะไม่ได้ประทับอยู่ แต่พวกเรามีหน้าที่ดูแลบ้านของพ่อ
ค่ะ
หน้าที่เขามีเขายังทำอยู่เหมือนพระองค์ท่านประทับ ไม่ว่าจะเป็นการเดินตรวจรอบวังหรือพบวัตถุต้องสงสัยหรือรถยนต์ต้องสงสัยที่จะผ่านเข้ามาในบริเวณเขตพระราชฐานวังไกลกังวลนี้ต้องผ่านการตรวจพิสูจน์ในระบบของสุนัขส่วนของเขาส่วนหนึ่งนอกเหนือจากระเบียบปกติที่เราปฏิบัตินะครับ เราปฏิบัติเสมอยังเข้มแข็งเหมือนเดิมเพราะคือบ้านของพ่อ
ค่ะเราทุกคนนะคะก็เป็นคนที่รักน้องหมานะคะ แล้วก็ดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีนะคะ วันนี้ jerhigh ก็เลยมีสิ่งดีๆมามอบให้ค่ะ และวันนี้นะคะ ภารกิจของเราก็คือการมอบ jerhigh ทั้งหมด 50 กิโลกรัมนะคะ
ครับผม
ให้กับยอดสุนัข
พระเอกสี่ขาของเราใช่ไหม
<laughs> ใช่แล้วค่ะ
ถือว่าภารกิจมีมี่กับฮีโร่สี่ขาก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องขอยกนิ้วให้จริง ๆ เลยครับ แต่ช่วงหน้าเรากลับมาติดตามกันต่อว่า ภารกิจที่ว่ามีมี่กับจุดสูงสุด ช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับ
ปัญหาเรื่องปวดข้อด้วย jerhigh เฟล็กซี่ฟิกซ์มีกลูโคซามีนและคอนดรอยติน
ช่วยบำรุงกระดูกอ่อนและข้อต่อให้ดีขึ้นภายใน 2 สัปดาห์
jerhigh เฟล็กซี่ฟิกซ์